ไม่ด่าตอนตื่น
ตื่นปากสู่เมียไม่ได้
โอ้กลางวันนี่เมียด่า
โอ้ยไอ้เมียมันก็ด่าแต่อีตอนมีลูกเฉย
ๆพอเป็นสาวล่ะ
ปากเป็นกันขนาดอีตอนไปคุยใหม่ๆถามตัว
ถามไง
ถามคำตอบคำถามคำตอบคำทำเป็นอาย
พอมีลูกแล้ว
จักไปเข้าโรงเรียนด่าผัวมาจากไหน
เอามันมีโรงเรียนด่าผัวด่านี่
จักแล้วก็ด่าตั้งแต่เช้าจนกระทั่งค่ำเคยซ้ำคำสักทีนี่
แป๊ดแป๊ด
หากินตับมึงหากินปอดมึงหากินโขดมึงหากินหนอมึงหากินแนวมึงหากินกระดูกมึงแม่เลยแต่องแต่หาลูกขึ้นแม่ยัดหาแม่แต่เรามึงดูผัวชาวบ้านชาวเมืองก็มึงออกรับจ้างหาเงินหาทองในค่าน้ำในค่าไฟในลูกศึกษาเราเรียนกูถามมึงจริงๆทำไมมึงใหญ่โตมาทุกวันนี้พ่อแม่มึงให้ยัดหาเรานี่ให้แม่ผีแม่ไม้แม่อัตผัวคนอื่นไม่เคยเอาผัวกูมึงแม่ตายหาตายโหงซะ
แม่เมียใครละปากดีเกินเนาะ
ผัวได้เจ็บใจ
เตะการคอเมียเลย
เตะบานี่กระโดดเข่าห้องนอน
เอาหมอนอุดจมูกเมียตาย
อุดจมูกกันไหนก็นอนรับโกนด่าเมีย
ไอ้ที่นอนรับนี่โกนด่านี่ โกนด่ายังไง
ฟังเบิ้งโยมผู้หญิง
ฟังเสียงโยมผู้ชายโกรนเบิ้ง
อย่าไปเที่ยวนอนรับก่อนผัว ถ้านอนรับทีหลังเราจะได้รู้ผัวรับปั๊บนั่นแหละเขาเรียกว่าผัวนอนกรนด่าเมีย
โกนด่ายังไง
ฟัง
เสียงผัวโกน
เดี๋ยวจะสมมติให้ดู
เป็นไง
เวลาผัวรับเด้อ
รับเป็นไง
สมมติผัวรับนอนกรนด่าเมีย
โกนด่าไง
อิชี อีชี อีชี อีชีคอก
ก็พอเขาไล่มาบวชก็ย้อนไปนอนด่าเขาอย่างไรวะ
นี่ถึงบอกว่าด่าเมียอย่างบ่อย
ข้างหน้าโดนนี่เต็มเลยนี่
เฮ้ยอันนี้มันต่อโพดไว้จารย์ยศ
ครับ
ผมว่าเอาแบบไม่ต้องเอานกเอาแมวดีกว่าไหม
เอาดี
เอาแบบธรรมะนะธรรมะ
เองเคยไปเทศสอนนาคใช่ไหมล่ะ ไปเรียกขวัญนาคยังไง
นี่
นาคถ้าเกิดนาคเถียงพ่อเถียงแม่ก็บอกนาคเอ้ย
ไหน
ได้ปากไหนมาเถียงพ่อเถียงแม่ ปากไหนตะคอกขู่ไตแกะ
จริงจริง
เอานาคลงกราบพ่อกราบแม่ดูลูก
วันนั้นข้อกราบเดียว
เอากอดแม่ดู
ข้อกอดเสร็จ
เอาศพตักแม่ดูลูก
กำลังหนุนอยู่
ให้หนุนตักแม่ ให้แม่เขากล่อมขวัญลูกเดชจาน
เมื่อวันนั้นแม่เขากล่อมอันไหน
เอาแม่เขากล่อมเนาะเอาปีพาดใส่ทนิดเด้อปีพาดเด้อ
วันนั้นแสดงว่าแม่เขากล่อมก็มีปีพาดเขาคือกัน
อันเด้
โอ้
นอนเถิด ลูกจ๋า หลับตาฟังแม่กล่อม เถิดเนื้อทอง
นอนนะลูกนะ
เสียงแม่คร่ำครวญ หวนลอยละลอง กอดประคองอย่าร้อง คนดี นำตาลูกไหล
ฟังนะลูก
ใจแม่นี้จะขาดแล้วรู้ไหม
หลับตาจะลุก
สงสารโลกเก่งยอดดวงใจ เหตุไฉนร้องไห้ งอแง
เอเอ
มือแม่เริ่มไกวเปล
ฟังนะลูกนะ
ปากแม่โอละเฮ เอง ละชา นอนเถิดลูกเอ๋ยแม่เผยวาจาง หลาบเธอนาแม่คอยดูแล
นอนนะลูกนะ
ปานเธอจงมา อยู่กับลูกเยอะของแม่ อย่าแช่งเชือน
หลับตาตะลุก
เข้ามาสู่กายอย่าคลายเคลื่อน เข้ามาเยือนเคารพเข้า กาย
เอเอ
วอนเทพเทวา ปกป้องลูกน้อยข้า อย่าเล หาย
หลับตาตะลุก
โอ้จง คุ้มครอง ทั้งใจ กาย ให้ลูกหญิงชายแม่นอนฝัน ดี
เอเอเนาะ
น้ อยน้อยน้อยน้อย น้อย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 
หลับตานะลูกนะ คนดีของแม่
เอาเวเอาเวเอาเว
ใหญ่โตมาจะให้เป็นคนดี
เอาเวเอาเว
เอ เอ
ควานเอ่ยจงมา อยู่กับลูกยา ของแม่ อย่าแช่งเชือน
นอนตะลุก
เข้ามา สู่กาย อย่าคลายเคลื่อน เข้ามาเยือนเคารพเข้ากาย
เอเอ
ยามลูกโตมา โลกเริ่มเที่ยงเริ่มว่า เหมือนหน้า นี่หาย
อย่าดื้อนะลูกนะ
แม่โลกดาตีทุบทำลาย ลูกหญิงชายแม่ให้ อภัย
เอ
ก่อนบวชนาลูกรัก แม่อยากให้พ่อนา นุลทากเป็นครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้นอนนะลูกนะ
ก่อนที่พ่อคุณ จะไปหนุนตักไม้ แม่สุขใจเหลือเกินลูกยา
เอ
ขอเตือนลูกหญิงชาย
ลูกๆฟังทุกคน
เมื่อไปพบบ้านใหม่อย่าไกลบ้านเก่าเรานา
อย่าลืมพ่อกับแม่นะ
พ่อแม่ยังไม่ตาย ให้ท่านเห็นอา อย่าคอยมาให้ดอกไม้จันทร์
เอ
ขอเตือนลูกหญิงชาย เมื่อไปพบบ้านใหม่อย่าไกลพ่อแม่เรานั้น
อย่าลืมพ่อกับแม่นะลูกๆ
พ่อแม่ยังไม่ตายทดแทนคุณทาน อย่ารอวัน มารดน้ำศพ พ่อแม่ ทีเดียว